ระเบียบนะครับทางกระทรวงยุติธรรมว่า ให้ชดเชยคุณเบนซ์เนี่ยด้วยจ่ายวันละ500 บาทต่อวันนะครับ
เปิดค่าชดเชย เบนซ์เรซซิ่ง ปมติดคุกเกินโทษ ถูกจองจำนานเกือบ 4 ปี จากกรณีที่เบนซ์เรซซิ่ง หรือนายอัครกิจ วรโรจน์เจริญเดช ได้ออกมาเปิดใจภายหลังจากศาลฎีกามีคำสั่งยกฟ้องในข้อหาสมคบค้ายาเสพติด ส่วนความผิดฐานฟอกเงินนั้นเจ้าตัวถูกคุมขังมาแล้วเป็นเวลาเกือบ 4 ปี จากโทษจริง 3 ปี 4 เดือน ทำให้เบนซ์ได้ตั้งคำถามว่าการที่ตนต้องติดคุกเกินโทษที่ได้รับทำให้สูญเสียหลายอย่างไปมากมายนั้น จะเรียกร้องที่ใครได้ โดยงานนี้จะพาไปเปิดค่าชดเชยของเบนซ์เรซซิ่ง โดยอ้างอิงจากพระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหาย ค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญา พุทธศักราช 2544 และแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2559 ซึ่งจะได้รับการพิจารณาดังนี้ 1. ค่าทดแทนการถูกคุมขังจ่าย 500 บาทต่อวัน คำนวณจากวันที่ถูกคุมขังตามอัตราโทษที่กฎหมายกำหนด 2. ค่ารักษาพยาบาลไม่เกิน 40,000 บาท 3. ค่าฟื้นฟูสมรรถภาพไม่เกิน 50,000 บาท 4. ค่าขาดประโยชน์ทำมาหาได้ตามอัตราจ้างขั้นต่ำในจังหวัดที่ทำงานไม่จำกัดปี 5. ค่าใช้จ่ายในการดำเนินคดี อาทิ ค่าทนายความหรือค่าใช้จ่ายอื่นๆในการดำเนินคดีไม่เกิน 30,000 บาท ซึ่งถ้าหากยึดตามค่าทดแทนการถูกคุมขัง 500 บาทต่อวัน และคิดเฉพาะวันที่ได้รับโทษเกินกำหนด จะได้ดังนี้ ความผิดฐานฟอกเงิน โทษจำคุก 3 ปี 4 เดือน ติดคุกจริงประมาณ 4 ปี ติดคุกเกินโทษที่ได้รับประมาณ 8 เดือน ประมาณ 243 วัน ค่าทดแทนการถูกคุมขังวันละ 500 บาท คูณ 243 วัน ค่าชดเชยที่ได้รับประมาณ 121,500 บาท อย่างไรก็ตามข้อมูลดังกล่าวเป็นเพียงการสันนิษฐานเท่านั้น ไม่ใช่จำนวนค่าชดเชยจริงที่เบนซ์จะได้รับแต่อย่างใด เนื่องจากเจ้าหน้าที่จะต้องดำเนินการตรวจสอบเอกสารคำพิพากษาของศาลฎีกาก่อน มีการพิจารณาในกรณีของจำเลยดังกล่าวว่าอย่างไรบ้างนั่นเอง ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้หนุ่มเบนซ์เรซซิ่งได้มีเวลาอยู่กับครอบครัวให้มากขึ้นนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ